บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมฮุเซนโมมินครับรายการ Business First ธุรกิจทางนำตอนนี้ผมมาอยู่บนริมถนนพระราม 9 ครับพี่น้องคงเห็นแล้วล่ะป้ายเมื่อสักครู่นี้อย่างยิ่งใหญ่ไก่ย่างจีรพันธ์เป็นร้านอาหารที่เปิดมา 80 ปีแล้วเชื่อไหมครับผมมายืนตรงนี้เพราะผมอยากรู้เหลือเกินว่าเขาทำยังไงทำไมมันถึงยิ่งใหญ่ขนาดนี้และผมได้ข่าวว่านอกเหนือจากร้านตรงนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาอันนี้เป็นสาขาใหญ่นะครับยังมีอีกหลายสาขาเนี่ยตอนนี้เขาเริ่มมีโปรเจกต์ที่จะเปิดไปทั่วประเทศเลยเดี๋ยวเราไปพบกับผู้บริหารของเขาแล้วไปชิมอาหารของเขาด้วยไปกันครับ อัสสลามุอะลัยกุมบังบัญญัติครับมาชาอัลลอฮ์
อะลัยกุมุสสลามครับ
นี่ครับผมเจอกับผู้บริหารตัวจริงครับคุณบัญญัติทิพย์หมัดนะครับเจ้าของและผู้บริหารไก่ย่างจีรพันธ์หรือตอนนี้เนี่ยมีชื่อบริษัทรายละเอียดเดี๋ยวเราคงไปคุยกันแต่มายืนตรงนี้ตกใจมากอาหารไม่ใช่แค่ไก่ย่างนะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีหลายอย่างมากเลย
ก็อาหารตำนานครับที่นี่เป็นอาหารตำนาน
อือฮึ
อาหารมุสลิมแล้วก็เป็นปิ้งย่างแล้วก็อาหารอีสานครับ
โอ้โหครบถ้วนมากๆเลย
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าข้างในดีกว่านะฮะ
ได้ครับ ข้างใน
โอเคไปฮะเชิญครับ
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
มาชาอัลลอฮ์นี่ผมมานั่งอยู่ในห้องอาหารของร้านจีรพันธ์แล้วครับก็เป็นห้องแอร์ด้วยนะฮะผมเข้าใจว่าแหมข้างนอกเนี่ยเป็นแบบเหมือนศูนย์อาหารทั่วๆไปเพราะแถวนี้มีศูนย์อาหารเยอะเหมือนกันแต่พอเข้ามานี้อีกระดับหนึ่งมีห้องแอร์มีโต๊ะสบายๆนั่งสบายแล้วผมนั่งอยู่กับผู้บริหารของเครือจีรพันธ์ ผมถามชื่อจำไม่ได้จริงๆฮะเดี๋ยวไปพบกับท่านและให้ท่านได้แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งทักทายกับพี่น้องในช่วงนี้ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ครับ บัญญัติทิพย์มัดครับหรือว่ามูฮัมหมัดหรือว่าเรียกว่ามัดก็ได้ครับ
ทิพย์มานะ โอเค
ครับ
ตำแหน่งตอนนี้ สำหรับในส่วนของจิราพันธ์เนี่ยครับ
ในส่วนของจิรพันธ์จะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทจิรพันธ์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
โอ้นี่ไม่ใช่เป็นแค่ร้านอาหารแล้วนะ จิราพันธ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนี่คือเขาทำเป็นระบบบริษัทเป็น
เป็นระบบบริษัท
MD เลยนะฮะเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการเลยนะของบริษัทจิราพันธ์โอ้นี่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมานั่งคุยรู้สึกมันมีคลาสสำหรับอาหารอิสลามอาหารมุสลิมที่ไม่ใช่เป็นอาหารอยู่ริมทางละ
ครับ ครับ
อันนี้ระดับเป็นบริษัทแสดงว่าต้องมีโปรเจกต์ใหญ่ๆมีการ cooperate กับหลายๆองค์กรด้วยเดี๋ยวมานั่งเล่าให้ฟังหน่อย
ครับใช่ ใช่
จิราพันธ์เนี่ยเห็นบางบัญญัติบอกว่ามีประวัติมา80 ปี
ครับ
อยากให้เล่าแบบสรุปย่อๆรวมหน่อยว่าเป็นไงมาไงถึงได้มีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ฮะ
จิรพันธ์มีต้นกำเนิดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งก็คือคุณพ่อก็คือคุณพ่อตาคุณอับดุลเลาะห์อาดัมขณะนั้นเนี่ยมีคุณน้าอีกทีหนึ่งรุ่นที่หนึ่งเป็นเจนหนึ่ง
อ่าฮะ โอเค
นะครับก็ทำไก่ย่างขายอยู่ตามวัดตามวาอะไรอย่างนี้
โอเคโอเค
ซึ่ง ก็ไปช่วยขายช่วยน้าขายอยู่ที่นั่น
ครับ
วันหนึ่งน้าเขาอายุเยอะก็ไม่อยากจะทำแล้ว
อ่าฮะ
นะครับทำไงอ่ะก็ต้องหาคนสืบทอด
โอเค
ก็กลายเป็นคุณพ่อที่จะเป็นคนรับ สืบทอดจิรพันธ์มา
อ๋อ
ขณะนั้นชื่อว่าจิจอจานสระเอครับจิรพันธ์
อ่า อ๋อจิรพันธ์ไม่ใช่จีรพันธ์แบบนี้โอเค
ใช่เดิมที ซึ่งก็คือชื่อลูกสาวของคุณน้าคนหนึ่งเมื่อคุณพ่อนำมาครั้งแรกเลยที่จิรพันธ์เข้ามาในกรุงเทพคือเพชรบุรีซอย7
โอเคโอ้ตรงนี้เรารู้จักกันรู้จักกันย่านมุสลิมเลย
แถวกิ่งเพชรใช่ ซึ่งท่านก็เปลี่ยนเรียกปรับนิดนึงเป็นจีจอจานสระอีเป็นจีรพันธ์ก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ
อ่าฮะ แค่เปลี่ยนให้มันร้านมาเป็นของเราแล้วอะนะโอเค
ใช่ใช่ แล้วก็ได้เป็นเวอร์ชันแรกๆรุ่นแรกๆคือเป็นไก่ย่างบนรถซูบารุครับสมัยนี้เป็น
โอ้
mobile food
อันนี้ อันนี้มีแล้ว mobile food แต่อันนี้คือล้ำยุคนะเนี่ยนี่คือกี่ปีที่แล้วฮะ
ใช่ ประมาณ 50-60 ปีที่แล้วครับ
ว้าว10 ปีที่แล้ว
ครับ
มี mobile food ของมุสลิมแล้วนะ
นะหลังจากนั้นเนี่ย ไก่ย่างจิรพันธ์เองมีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือย้ายไปอยู่ข้างสนามมวยเวทีลุมพินีไก่ย่างจิรพันธ์ยุคนั้นเนี่ย มันมาพร้อมกับตำนานที่เขาเรียกว่าไก่ย่างงานวัดเป็น
ตอนนั้นคนรู้หรือยังว่าเป็นไก่ย่างของมุสลิม
เขารู้แล้วครับรู้แล้วแต่ว่าช่วงย้อนกลับไปเนี่ย
โอ้
40-50-60 ปีเนี่ย
ครับ
งานที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทย
อ่าฮะ
อยู่ตามวัดครับวัดภูเขาทองบ้างนครปฐมบ้างที่ไหนต่อมีอะไร
โอ้จริงจริงใช่ใช่ใช่ ใช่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 
และจุดเด่นคือเวลาไปจิรพันธ์ไปเนี่ย
อือฮึ
ปากทางเข้าเราก็มีตรงกลางงานก็มีท้ายงานก็มีบางงานมีถึง4
โอ้โห
ถึง 5 ล้าน
แสดงว่าคุณพ่อนี่เป็นนักการตลาดชั้นดีเลยนะเนี่ยมาชาอัลลอฮ์
ใช่ ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ย เรื่อง healthy เรื่องอะไรจะไม่ได้เยอะมาก
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
กลายเป็นว่าทั้งวัดเนี่ยเต็มไปด้วยควันจากไก่ย่างจิรพันธ์
<laughs>
เป็นเอกลักษณ์เขาก็เลยเรียกว่าไก่ย่างงานวัด
มาชาอัลลอฮ์ ไก่ย่างงานวัดนะ
นะฮะ
มาชาอัลลอฮ์
นั่นแหละจากรุ่นคุณพ่อมาแล้วก็ย้ายมาเรื่อยจนถึงณสาขาณปัจจุบันตอนนี้มันจะมีอยู่ยุคหนึ่งครับอยู่ที่พระโขนงไก่ย่างจิรพันธ์ถือเป็นร้านอาหารมุสลิมที่ใหญ่อะแล้วก็มีเมนูพวกข้าวหมกซุปหางวัวอะไรต่างๆพร้อมเต็มที่เลยในยุคนั้น
อะไรทำให้ไก่ย่างจิราพันธ์เนี่ยยังคงอยู่ได้อยู่ยงคงกระพันมาถึง80ปีฮะ
สำหรับผมนะครับ สิ่งที่จิรพันธ์เหนือกว่าคนอื่นคือความเป็นตำนานครับ
ครับ อ่าฮะ
80 ปีหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
สองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเอกลักษณ์ของไก่ย่างจิรพันธ์คือไก่ย่างสีทองครับนี่เป็นเอกลักษณ์ที่คนอื่นจะต้องเลียนแบบหรือว่าไม่เหมือนกับเรา
ครับ คือผมเชื่อนะพี่น้องที่รับชมอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นผมเนี่ย50อัพขึ้นไป60เนี่ยทุกคนรู้จักจีราพันธ์แน่นอนเพราะว่าอร่อยแล้วก็ทุกคนนี่กินกันแถวบ้านผมนี่ขนาดบ้านผมนี่ติดวัดนะคนไม่ใช่มุสลิมนี่มาซื้อ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เยอะมากเพราะว่าความมีเสน่ห์แล้วก็ความยาวนานแสดงว่าต้องอร่อยการันตีแต่วันนี้เนี่ยพอมาถึง generation ของทางคุณบัญญัติแล้วก็ครอบครัวนะฮะทางภรรยาต่างๆเนี่ยเขามาอยู่ในรูปของไก่ย่างเนื้อทอง
ครับ ครับ ใช่เราก็จะแตกแบรนด์เพิ่มพอมาถึงตอนนี้เรามองว่าธุรกิจมันต้องมีการ ปรับเปลี่ยน
อ่าฮะ
หรือว่าต่อยอด
ครับ
ปัจจุบันตอนนี้เราก็จดลิขสิทธิ์ชื่ออื่นด้วย
แสดงว่ามองเห็นแล้วว่าอนาคตเนี่ยคู่แข่งเยอะแน่แต่ว่าตอนนี้กำลังขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ
คุยไปนี่พี่น้องอาจจะงงนะคุณบัญญัติครับว่าไอ้ไก่ย่างเนื้อทองมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเนรมิต
ครับ ทีวี เนรมิตอ๋อ
อาหารมาโชว์เลยแล้วกันนะฮะเอางั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับครับ ครับ ซึ่ง
เป็นยังไงมาแล้วครับนี่อาหารเต็มโต๊ะเลยนี่ผมกำลังเอามาเนี่ยให้คุณบัญญัติได้อธิบายแล้วก็เห็นภาพไปด้วยฮะไก่เนื้อทองนี่ยังไงฮะ
ครับ นี่เลยครับไก่เนื้อทองครับ
มันทองจริงอ่ะพี่น้องดูความทองมาดิธรรมดามันจะออกเป็นสีน้ำตาลนะไม่ทองไม่ดูเปล่งประกายแบบนี้นะฮะไก่เนื้อทอง
ไก่เนื้อทองจะเป็นเมนูที่โดดเด่นมากเราได้ออกรายการหลายรายการอยู่เหมือนกันครับเพราะความพิเศษของเขาจริงๆแล้วอาจจะเรียกว่าไก่ย่างนมสดบางคนนะครับ
โอเค อ่าฮะอ่าฮะครับ
แต่ของเราเนี่ยเราจะมีส่วนพิเศษที่เป็นไหล่ของไก่มาทำซึ่งมันค่อนข้างที่จะในตัวมันจะน้อยไม่ใช่สะโพกหรือว่าหน้าอกไม่ใช่ครับ
ฮะฮะ อ๋อ ครับแล้วมันทำยังไงถึงได้เป็นสีทองนี่แสดงว่าต้องมีน้ำพรมแบบเป็นสูตรของทางร้าน
ใช่ครับแล้วก็มีส่วนผสมมีอะไรต่างๆปกติไปครับ
ผมชิมหน่อยได้ไหมขออนุญาตชิมเลยนะเพื่อที่จะดูว่าไก่เนื้อทองเนี่ยมันอร่อยไหมยังไงนะฮะบิสมิลลาห์ โหกูหวานตั้งแต่กัดเลยอ่ะ
วัน
กัดปุ๊บ
ใช่
รสชาติมาเลยอ่ะอร่อยจริงนะครับ อร่อยจริงๆนะฮะอร่อย
ความ พิเศษของเขาคือ
สุดยอด
อร่อยอร่อยในตัวโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม
แล้วไม่ต้องผมแนะนำว่าไม่ต้องจิ้มเอาจริง
ครับ
อร่อยอร่อยเลยเนี่ยเคี้ยวอร่อยเลยต่อไปฮะ
อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นทองทาครับ
ครับ ทองทา
ใช่ไก่ทองทา
ทำไมอะมันทำไมถึงเรียกทองทาล่ะครับดูดิดูดิ น่ากินไหม เพราะอะไร
กระบวนการคือเราจะมีการเอาทองมาทา
จริงอ่ะ
ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าครับ
มาชาอัลลอฮ์งั้นเดี๋ยวชิมให้ดูนะฮะว่าอร่อยไหมพี่น้องเชื่อลิ้นผมได้นะผมเนี่ยเป็นคนไม่ได้อเล่มไก่นะผมชอบกินเนื้อผมสายเนื้อแต่มากินแล้วยอมอ่ะยอมเลยนะฮะ บิสมิลลาห์ อันนี้เนี่ยรสจะอ่อนกว่านี้หน่อย
ครับ
อันนี้รสจะอ่อนกว่านี้หน่อยแต่เคี้ยวง่ายผู้ใหญ่เนี่ย คือมันนิ่มอ่ะรส
มันจะนิ่ม
มันนิ่มมากอร่อยมากครับยอดจริงๆนะฮะ
อีกหนึ่งครับ
อันอีกหนึ่งครับ
ทองแท้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้อะไรนะเนื้อทอง
เนื้อทอง
ทองทา
แล้วก็ทองแท้
น่ากินจริงๆมาชาอัลลอฮ์ บิสมิลลาห์
เอาแล้ว ประเด็นคือมันจะต่างกันยังไงนะฮะใช่ใช่ใช่
อันนี้นุ่มนุ่มกว่านี้อีกอ่ะ ยังไงฮะต่างกันยังไงฮะ
นั่นแหละฮะ
ต้องบอกนะผมต้องบอกนะ
ถามท่านพิธีกรว่าพิธีกรรู้สึกยังไงบ้างครับ
อันนี้สองอันนี้นะผู้ใหญ่เนี่ยจะกินได้ง่ายกว่า
ครับ
เพราะมันนุ่มแล้วจริงๆแล้วอันนี้มันเหมาะสำหรับกินกับข้าวเหนียวด้วยนะ
ครับ
กินกับข้าวเหนียวเนี่ยอันนี้กินเปล่าๆได้เลยผมบอกนะ
ใช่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 
ส่วนอันนี้กินกับข้าวเหนียว
ใช่ใช่
เหมือนกับแบบเอาอารมณ์แบบสมัยก่อนเคยไหมผมเนี่ยเด็กวัดนะเวลาเพื่อนมันออกมาจากหน้าโรงเรียนมันกินหมูปิ้งกันมันกินไก่ปิ้งกันเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ผมเนี่ยแบบโอ้โหเจ็บใจมาก
อ้าวลองหน่อยจะได้ครบเครื่องของเขา
แล้วได้ นี่อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆต้องกินกับข้าวเหนียวนะฮะบิสมิลลาห์
ทองแท้ครับเป็นแผ่นเนื้อทอง
ใช่เลย ใช่เลย คราวนี้เพื่อนจะมาแกล้งผมไม่ได้แล้ว <laughs> นะฮะนี่ถือว่ายอดเยี่ยม แม่ เช็ดปากเลยนะฮะนี่ขนาดกินเนี่ยผมบอกเลยพี่น้องว่ากินแค่นี้นะไม่ต้องสั่งอย่างอื่นแล้วนี่คือผมอยู่ที่ร้านสาขาใหญ่เขานะนอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหลายอย่างเดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องดูแต่คราวนี้ผมเนี่ยจะบอกว่า original สุดเนี่ยของเขาเนี่ยที่เป็นไก่เนื้อทองที่ไม่เหมือนใครขออนุญาตยืนนะฮะคือตัวนี้ใช่ไหมฮะลุงบัญญัติ
ครับ นี่เลยใช่ครับ
มันเป็นสีทองจริงๆอ่ะ
สีทองใช่ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงผมขออนุญาตฉีกให้ดูนะบิสมิลลาห์ผมเนี่ยเป็นคนชอบกินเนื้ออกนี่ฮะดูฮะเดี๋ยวบิสมิลลาห์ อันนี้ต้องใช้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เขาบอกว่าน้ำจิ้มที่ร้านนี้สุดยอดด้วยไม่ธรรมดาด้วยนะมีไก่แบบนี้แล้วเมื่อก่อนเนี้ยไก่จีรพันธ์จะเป็นแบบนี้แต่รู้สึกว่าการที่เรา adapt เปลี่ยนมาใน generation ของทางผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยมาเป็นแบบนี้เนี่ยสาเหตุเพราะอะไรครับ
ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคครับเพราะว่าผู้บริโภคต้องการรีบหรือว่าเร่งด่วน เพราะอย่างเงี้ยมันต้องทานแบบเป็นโต๊ะใหญ่
ใช่ ต้องอยู่ในโต๊ะต้องอะไรใช่
แต่ตอนนี้เราใช้ชีวิตในรถทำงานออฟฟิศไอ้นี่หนึ่งชิ้นกับข้าวเหนียวก็อร่อยอิ่มได้แล้วมื้อเช้าเราก็เลยมาปรับ
โอ้โห โอ้นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย
product กัน
นี่คือพี่น้องอย่ามองว่านี่คือธุรกิจแค่ขายอาหารนะดูการวางแผนของเขาเขาบอกว่าเฮ้ยขายอาหารมันต้องเข้าถึงด้วย
ครับ
ทำยังไงให้เด็กเนี่ยเอาไปกินได้แล้วยังคงเป็นความเป็นจีรพันธ์อยู่ เมื่อกี้นี้บอกว่า มันกินอร่อยมันกินง่ายแต่มันจะเข้าถึงพี่น้องได้มากแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองผมว่าการที่ทางจีรพันธ์เนี่ยปรับเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของจีรพันธ์คอร์ปอเรชั่น
ครับ ครับ
มันจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือมันมีวิกฤต อย่างที่ได้ทราบกันโควิดนะฮะ
โควิดใช่ใช่ฮะ
ก่อนหน้านี้เราจีรพันธ์เรามีสาขาตามห้างประมาณเกือบ20 สาขา
โอ้มาชาอัลลอฮ์
ช่วงก่อนโควิดนะฮะแล้วก็โควิดก็พากเราไปพอสมควรเลยฮะ
ครับครับ
ประมาณ15 ห้างด้วยกันที่เราต้องปิดตัว
โอ้โหเพราะว่ามันปิดอะห้างมันปิดด้วยเออ
มันปิด แล้วเราไม่สามารถที่แบกรับ
ใช่ใช่
ภาวะคือต้องถอยหลังมาพอสมควรเลยนะครับพยายามหาว่าให้
ครับครับครับ
ผมมีเป็นคนที่แบบเชื่อมาโดยตลอดโดยส่วนตัว
ครับ
มีได้ก็จะมีเสีย
อ่าฮะใช่ถูกต้อง
มีวิกฤตก็จะมีโอกาส
โอ้นี่ตามหลักการของอิสลามเลยครับภายหลังความยากลำบากจะมีความดีงามจะมีความง่ายดาย
ครับซึ่ง ใช่ พยายามค้นหาครับว่าเราเปิดมาตั้งหลายที่แล้วมันเจอวิกฤตโควิด
ครับ อ่าอ่า
มันต้องมีอะไร
อ่าฮะ
จากการเรียกว่าขอดูอาว่าให้เราสามารถแก้ปัญหาให้ผ่านวิกฤตไปได้เราก็ให้โอกาสมา
ครับครับ โอเค
ก็เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ปลายปี 64มาชาอัลลอฮ์
ประมาณตุลาคมใช่ครับ
ครับ
เราก็ได้ partner ที่ดีของเราก็คือทางปตท.หรือว่าปั๊มน้ำมันปตท.แล้วกันครับก็
โอ้โห
มาเชื้อเชิญเราว่าให้สนใจทำธุรกิจอะไรกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป
ครับ
ตทนี่มันปั๊มระดับประเทศเลยนะอันดับหนึ่งของประเทศนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เขามาติดต่อกับจีรพันธ์ขอเป็น
ครับ
partner กันเหรอครับ
ครับ
โอ้นี่น่าสนใจมันยังไงฮะ
คืออาจจะเป็น นโยบายของทางปตท.เองก็ว่าได้นะครับในการที่ว่าเขาไม่ปตท.ปรับภาพลักษณ์ว่าไม่ใช่มีแต่น้ำมัน
ครับ ครับ คนอยากเข้าไปขายเนี่ยไม่ง่ายนะ
ใช่ครับ
แต่นี่เขา select จีรพันธ์มาชาอัลลอฮ์
เขาก็อยากได้ไก่ย่างซึ่งเขาก็มาคุยกับผมจิรพันธ์อะไรสนใจที่จะไปเปิดตามปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆไหมหรือมีแฟรนไชส์ไหมอะไรยังไง
อ่า ฮะ
ผมก็บอกว่าให้เราไปเปิดเนี่ยเราเจ็บอยู่อะฮะ
ครับครับ
เราเจ็บอยู่เราไม่ไหว
ไม่ไหวลงทุนแล้ว
ครั้นจะทำแฟรนไชส์แล้วเรายังไม่มี system มีระบบ
อือฮึ
ที่ support มันบอกเฮ้ยเรายังไม่มีแฟรนไชส์
ครับ อ่าฮะ
ในที่สุดเราก็พยายามหาจุดลงตัวว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะให้มีไก่ย่างอยู่ในปั๊มปตท.ให้ได้
อ๋อ โอเคโอเคตอนนั้นนี่เป็นจีรพันธ์คอร์ปอเรชั่นหรือยังเป็นแล้วนะมาชอเป็นจีรพันธ์คอร์ปอเรชั่นนี่เป็นในรุ่นของคุณบัญญัติ
ก็เลยได้ เป็นแล้วครับเป็นแล้วเป็นแล้ว ครับใช่
โอเคนี่คือการพัฒนาใน generation ใหม่นะแล้วเราตกลงเลยตอบตกลงเลยหรือยังไงหรือเป็นเงื่อนไขไหน
ครับ ใช่ครับ ก็ สรุปว่า เขาอยากได้อะไรเราอยากได้อะไรแล้วก็มาจอยกัน
อ่าฮะ
จอยในสถานะที่ไปได้แล้วก็ไหวนี่ก็
ครับ
ตอบโจทย์เรียกตอบโจทย์ในแง่ของธุรกิจด้วย
win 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 win
win-win
โอเค
ใช่ครับเพราะว่าจิรพันธ์เรามีสโลแกนว่าความสะอาด
อ่าฮะ
กับความซื่อสัตย์เป็นสโลแกนใหญ่ของเราเลยซึ่งเขาต้องรับเงื่อนไขตรงนี้ให้ได้
อืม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 
และสิ่งสำคัญคือจิรพันธ์เองต้องทำธุรกิจที่ฮาลาล
อืม
เท่านั้นถ้าเกิดเขาทำตรงนี้ได้เราก็ลุยกัน
อืม แสดงว่าปตทเขาทำการบ้านนะผมว่านะฮะหนึ่งแบรนด์ที่มีประวัติยาวนานถึง80ปีและยังอยู่ยงคงกระพันมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าหากันง่ายๆนะฮะเขา select หนึ่งละจีรพันธ์ละโอ้อันนี้80ปียังคงอยู่รสชาติคนยังนิยมอยู่อันที่สองคือเป็นรูปแบบบริษัท
ครับ
พอเป็นรูปแบบบริษัทนี่มันจะมีความรับผิดชอบจากทาง กระทรวงพาณิชย์เขาคุณมีปัญหาไม่ได้คุณจะมา
ใช่
มีปัญหากับผู้บริโภคไม่ได้คุณต้องมี standard
ใช่ใช่ครับ
นี้เป็นสาเหตุผมว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาเลือกประกอบกับผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กล้าที่จะทำเพราะผมเชื่อว่าไม่ง่ายนะ
ครับผมถามเขาว่าทำไมถึง เลือกจิรพันธ์เขาก็บอกว่าจริงๆเขาก็ survey มานะในประเทศไทยมีแบรนด์อะไรบ้างระดับ
อ่าฮะครับ ครับ
top อะนะเพราะมันมีไม่ได้มีเยอะ
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
นะครับ สิ่งที่เขาเลือกหนึ่งคือ จิรพันธ์อย่างที่พี่เต้ยว่าตำนาน
อ่าใช่
นะครับสองความเป็นเอกลักษณ์สามครับจิรพันธ์ มีฮาลาลครับอาจจะเรียกว่าจิรพันธ์ไม่ใช่ร้านมูฮัมหมัด
อ่าฮะ
ถ้าไก่ย่างมูฮัมหมัดไม่แน่
อ่า อ่าไม่แน่ไม่แน่
แต่นี่ไก่ย่างจิรพันธ์ไก่ย่างงานวัดแต่คนมุสลิมรู้จักคนมุสลิมชื่นชอบ
อืม เขาฉลาดนะเพราะว่าหนึ่งการมีฮักเครื่องหมายฮาลาลโดยไก่ย่างที่เป็นเจ้าของมุสลิมอยู่แล้วเนี่ยมันการันตีเป็น double เขาเรียกเป็นสองชั้นเลยนะครับเรื่องของเครื่องหมายฮาลาลต้องมีความสะอาดต้องมีความถูกหลักอนามัยทุกอย่างตามหลักการสอง
ครับ ครับ
คนที่ไม่ใช่มุสลิมก็กินได้
ครับใช่ใช่
คนที่เป็นมุสลิมก็กินได้
ใช่
คือเขากวาดตลาดหมดเลยมาชาอัลลอฮ์
ใช่ใช่ concept ที่เราคุยกันคือเลี้ยวซ้ายเข้าปตทใช่ไหมครับก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเจออาหารฮาลาลในปตท
อ่าฮะ อ๋อ
นี่คือ จริงๆจิรพันธ์เนี่ย ก็คือก้าวแรก
มาชาอัลลอฮ์
ที่ผมกับทางปตทเองเราเริ่มต้นกัน
อืมเอานี่เป็นที่มาที่ไปนะพี่น้องเห็นไหมแล้วว่าตอนนี้ไม่ยากละเริ่มแล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับ
40 สาขาครับ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ครับ
40 สาขามาชาอัลลอฮ์นี่ตอนนี้อยู่ในภาคกลางก่อน
40แล้ว ครับ 9 จังหวัดรอบกรุงเทพมหานครอยุธยาสระบุรีนครปฐมปทุมธานีนนทบุรี
มาชาอัลลอฮ์ นนทบุรี
สมุทรปราการ
นนทบุรีโอ้
ชลบุรีครับ
ตอนนี้รอบกรุงเทพนี่พี่น้องไปเจอไก่เนื้อทองพวกนี้และนี่ฮะไก่ย่างจิราพันธ์ไก่ย่างเนื้อทองครับอันนี้นี่ผมการันตีความอร่อยเลยนะพี่น้องเข้าไปเนี่ยแล้วก็ไปซื้อเป็นอาหารเช้าก่อนนักเรียนไปโรงเรียน
ครับ
ซื้อกลับไปมีอะไรบ้างใน kiosk ที่พี่น้องเห็นตาม insert นี่แหละนะครับ
ปัจจุบันเรามีทั้งหมด2ไซส์อยู่นะครับก็คือไซส์
ครับ S มีอะไรบ้างฮะ
S ก็จะมี3เมนูนี้ฮะ
โอ้
มีไก่เนื้อทอง
ไก่เนื้อทอง นะไก่เนื้อทอง
มีทองทา
ไก่ทองทา
แล้วก็ทองแท้
ทองแท้มาชาอัลลอฮ์
แล้ว ก็
ข้าวเหนียวแน่นอนอันนี้จำเป็นขาดไม่ได้
ข้าวเหนียวขาดไม่ได้ ประมาณนี้ครับ
สามอย่างนี้แทบไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยนะไม่เลอะเทอะด้วยเพราะมันอร่อยในตัวเลยครับ
ครับ ทานง่ายอร่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็นไซส์
ไซส์ M
M medium ก็จะมีเพิ่มในส่วนของข้าวหมกนะครับ
ครับ ข้าวหมกอันนี้ไม่ต้องพูดกันนะฮะไก่เขาอร่อยระดับนี้แล้วข้าวหมกสามสีสวยไหมล่ะ
ข้าวหมกสามสีครับข้าวหมกเนื้อ
สวยมากเลยนะครับ
ก็มีไก่ย่างครับแล้วก็มีมัตตบะ
มัตตบะโอ้โหนี่มัตตบะทำสวยด้วยนะเนี่ยแต่ยังไม่มีพวกส้มตำน้ำตกหรืออะไรพวกนี้ยัง
ครับ ตัวนั้นจะเป็นไซส์ L ครับซึ่งเราน่าจะเริ่มในปีหน้าครับ
โอ้ไซส์ L โอ้อินชาอัลลอฮ์ไซส์ L นี่แสดงว่าต้องเป็นร้านแล้ว
ครับ ก็เป็นร้านแล้วก็จะเป็นร้านนั่งสามารถนั่งทานได้
เหมือนแบบเนี้ยมีนั่งมีโต๊ะมีอะไรโอ้พี่น้องคอยติดตามนะนี่ความคืบหน้าคือในอนาคตเนี่ยทางจีรพันธ์เนี่ยเขาไม่ได้ทำแต่ไก่อย่างเดียวแล้วนะฮะเขามีผลิตภัณฑ์อื่นอาหารประเภทอื่นมาเสริมซึ่งนั่นคือไซส์
ครับ ใช่ ใช่ครับ
S M แล้วก็ L มีร้านค้าในอนาคตเราจะได้มีอาหารต่างๆที่พี่น้องได้เห็นละ
ครับ ครับ
เป้าหมายในอนาคตเป็นยังไงบ้างครับ
ปี65
ปีนี้
ปี65ปีนี้เรามีแผนที่จะเปิดให้ครบ 80 ปั๊มทั่วประเทศ
80 ปั๊มอีกเท่านึงเลยนะมาชาอัลลอฮ์เจ๋งจริง
ครับ แล้วก็ปี 666หลังจากนั้นเนี่ยจะเพิ่มประมาณปีละ150ปั๊มครับ
6 โอ้โหเป็นเท่าตัวเลยนะครับ
ครับ
พี่น้องอีกหน่อยก็คงจะทั่วประเทศแล้วสิเนี่ย
จะพยายามครับจะพยายามเพราะว่า
จะพยายาม ผมรู้ว่ามันยาก
ทางปตท. เขามันเป็นเรื่องใช่ครับเพราะทุกปั๊มทุกที่ system มันเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนหนักพอสมควรเหมือนกันครับ
system ของเราละ ต้องเพราะมันจะต้องมีกลายเป็นว่ามีเป็น headquarter ในแต่
ใช่
ละภูมิภาคนะครับแต่ก็ขอดุอาให้ธุรกิจดีๆแบบนี้ต้องบอกนะครับว่าไก่ย่างจิราพันธ์เนี่ยไปช่วยงานเกี่ยวกับมุสลิมเราไม่รู้กี่งานนะ
ใช่
ผมเนี่ยประทับใจเขาทางทีมงานเราโทรมาเฮ้ยบัญญัติช่วยงานหน่อยเอาไปเลย100 ตัวเอาไปเลยคือเขาอย่างนี้เลยนะเขาไม่ได้แบบมาคิดเยอะนะผมเชื่อว่าจากสิ่งนี้เนี่ยทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองกันมาในวันนี้ท้ายนี้ครับผมอยากให้คุณบัญญัติได้ฝากกับพี่น้องเชิญชวนหรือจะประชาสัมพันธ์อะไรกับพี่น้องเชิญเลยครับ
ก็อยากจะขอกำลังใจนะครับจากพี่น้องมุสลิมทุกๆท่านนะครับจิรพันธ์เองพยายาม เพิ่มโอกาสนะครับหรือว่าสร้าง หนทางที่ให้พี่น้องมุสลิมเราได้รับประทานได้บริโภคอาหารที่ฮาลาลทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการรับประทานอาหารฮาลาลเนี่ยเราได้รับผลบุญต่างๆเยอะแยะมากมาย สิ่งหนึ่งที่จิรพันธ์กำลัง ต่อสู้แล้วก็อยากจะเพิ่มโอกาสให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องด้วยใครที่บ้านอาศัยอยู่ใกล้ๆกับร้านจิรพันธ์ก็สามารถที่จะมาร่วมงานเป็นพนักงานกับทางจิรพันธ์ได้เราค่อนข้างที่ยินดีมากโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมนะครับเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานของบริษัทปตท.นะครับแต่ท่านก็มาบริการอาหารฮาลาลให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกๆคนนะครับ
ช่วยกันนะครับพี่น้องมุสลิมเราต้องช่วยกันอุดหนุนเขาผมเห็นแล้วผมดีใจแทนคุณบัญญัติแล้วก็ครอบครัวนะที่เชื่อว่าอินชาอัลลอฮ์อีกหน่อยอนาคตเนี่ยจะเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ผมถามนิดนึงครับคุณบัญญัติผมเนี่ย อยากจะมีอาชีพ
ครับ
ผมมีรถเข็นผมอยากจะมารับไปตลาดแถวบ้านผมนี่ได้ไหมฮะ
ตลาด ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับพยายามอยู่พยายามเพราะว่าเรียนตรงๆว่าช่วงนี้เป็น
พยายามนะ
อาจจะเกิดวิกฤตกันนิดนึงไก่เกิดอะไรทุกอย่างมันราคาค่อนข้างที่จะสูง
โอเค
แล้วก็ส่วนหนึ่งเรามีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนว่าแต่ละปีเราจะเติบโตยังไงในแง่ของปริมาณการผลิตตอนนี้เราพยายามที่จะ support ร้านต่างๆของเราให้ได้และหลังจากนั้นก็จะเป็นอีก phase หนึ่งที่
โอเค
จะเพิ่มทั่วๆไปครับ
เพราะผมเชื่อว่าพี่น้องที่รับชมเนี่ยอยากที่จะมาแหม น่ากินแบบนี้เนื้อทองแบบนี้ใครก็อยากจะมากันพื้นที่ไว้ก่อนแถวบ้านตัวเองมีมัสยิด
ครับ
มีงานตรงนั้นตรงนี้อยากจะมีรถเข็นของเขาเป็นหลักไว้ก่อนชั้นประจำแล้วนะที่นี่เหมือนอย่างที่รุ่นคุณพ่อเนี่ยได้เคยวางเอาไว้นะจากไก่ย่างงานวัดเป็นไก่ย่างงานมัสยิดก็เป็นไปได้นะฮะ
ครับใช่ครับครับ งานไม่เยอะ <laughs> เป็นไม่ได้
ผมเองเนี่ย รู้จักคุณบัญญัติมานานแล้วนะน่าจะเกือบ10 กว่าปีแล้วนะฮะเรารู้จักกันมาแต่ไม่ได้ร่วมงานไม่ได้อะไรกันมาเยอะก็ตามแต่ผมเห็น
ครับ ครับ
vision ของคนนี้พร้อมกับทายาทของทางจีรพันธ์เนี่ยเขาเป็นคนที่มี vision จริงๆผู้ประกอบการที่ได้รับ legacy มามรดกมาจากคนในยุคก่อน
ครับ
ทำอย่างไรที่จะให้ผลิตภัณฑ์ในยุคของเราเนี่ยเติบโตได้ผมว่านี้เป็นสิ่งที่ สำคัญเป็น vision ที่สำคัญเป็น mission ที่ต้องสำเร็จในสำหรับคนในยุคนี้ครับนี่คือไก่ย่างจีรพันธ์ที่ผมมานำเสนอพี่น้องในวันนี้และพี่น้องไปพิสูจน์ได้ครับว่าที่ผมพูดที่คุณบัญญัติได้พูดเนี่ยจริงหรือเปล่าท้ายนี้อยากให้คุณบัญญัติช่วยฝากเบอร์โทรศัพท์ของที่นี่หน่อยครับ
ครับ ครับผมก็สามารถติดต่อได้นะครับไก่ย่างจิรพันธ์นะครับที่เว็บไซต์ jiraphan.com นะครับหรือว่า Facebook ก็ได้ครับแล้วก็เบอร์ที่นี่ก็เป็น 084 8778 786 ครับ
นะฮะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องวันนี้เนี่ยผมภูมิใจแล้วก็ดีใจนะฮะที่เพื่อนของผมเนี่ยตอนนี้เขาไปไกลมากจริงๆผมก็ได้ติดตามเขาใน
ครับ
Facebook นะเฮ้ยไปเปิดตรงนู้นไปเปิดตรงนี้มันยังไงวะเนี่ยวันนี้ได้มาดู vision ของเขาแล้วผมเชื่อนะครับว่าอีกหน่อยธุรกิจของพี่น้องมุสลิมเราใน generation นี้คนยุคนี้จะทำให้มันขยายเติบโตไปได้เหมือนที่ฝรั่งมังค่าเขาทำ
ครับ
เหมือนที่หลายๆองค์กรเนี่ยเขามีอินชาอัลลอฮ์ด้วยกับนักธุรกิจที่มี vision อย่างนี้ผมทราบว่าคุณบัญญัติยังมีธุรกิจอีกหลายอย่าง
ครับ
ผมขออนุญาตตรงนี้เลยออกอากาศเลยนะว่าขออนุญาตไปสัมภาษณ์ในธุรกิจอื่นอีกได้ไหมครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
อัลฮัมดุลิลละห์เอางั้นเดี๋ยวคอยติดตามบุคคลคนนี้ให้ดีว่าฝีมือของเขาการบริหารงานของเขามีอะไรให้เราได้ฉงนกันบ้างสำหรับวันนี้ครับรายการ Business First ธุรกิจทางนำผมมุเซนโมมินนะครับเราบอกนะฮะรายการนี้เนี่ยเป็นรายการคืนกำไรแด่ท่านผู้ชมแต่คืนกำไรแก่พี่น้องที่ช่วยเหลือการทำงานของ White Channel มาโดยตลอด ทุกๆเทปของรายการของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับไม่ต้องให้เราไม่ต้องมีของให้ไม่ต้องมีของฝากเรายินดีบริการไปถ่ายทำฟรีออกอากาศฟรีลง WhiteFlix ลง YouTube ลงทุกสื่อของเราให้ฟรีนะครับนี่เป็นทัศนะเป็นบริบทที่มุสลิมต้องช่วยกันก็อยากให้พี่น้องได้ติดต่อมาตามหมายเลขที่อยู่ด้านล่างนี้ครับเรายินดีไปถึงพี่น้องเลยครับสำหรับวันนี้ผมและคุณบัญญัติ
ครับ
จากลาพี่น้องไปก่อนครับพบกันใหม่ในเทปหน้าจะเป็นที่ไหนนั้นคอยติดตามครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์